ชุดเดียวครับไปหวัน โลมแรงเลยครับพี่เจอกันหน่อย กิ่งมากไหมโอ กิ่งมาก ครับสวัสดีครับอยู่ผม ยี่สิบสี่ เค นะครับวันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมนะครับ เซฟิต jungle นะครับคอนสามสิบห้าดาวครับผม รุ่นครับไปเต็มกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับถ้าใครอยากออกตามนะ solo rank ชิวๆไปครับ ชี้กดมือหลาดยับเลยอะ เราต้องเล่นล่อซ่อนเพื่อนเอานะครับเซฟิตนะ มั่นใจค่อยเปิดนะครับ เปิดเลยเป็นไงครับมังกรเนี่ย อ้าวลานมังกรเอาเลย ตายไปดีเพื่อน พันนิดดีจัดนะมันเมื่อกี้เนี่ย โดน โอ้ดวงไพ่มาตายนะผม เอาแต่เมียดนี่แหละ กินง่ายดีครับ อยู่มังกรหรือเปล่า ชี้น่าจะกันบนครับผม ถ้ามุลาจะเล่นเนี่ยผมไม่สอนท่านนะ เล่นดีล่อซื้อดิ ย่ำไปหนึ่งที อาช็อต บักเคนมันหายครับผม อ่า มาหลอดเลย ดูผิด ดูผิดดูแคลนแล้วผม กลางต่อนะครับ มาสนุกเวทนี่แหละ บอกเลย เฮ้ย มีคนหลง ห้าวิ สี่วิ หันติดิ รออยู่เด้อจ้ะ อดฟาร์มไปดี ไม่โอเฉิดฉายยังดัดลาง ไปออกกับเพื่อนหน่อยละกัน โอ้ย คลิปเบิด โอ้ย กระโพด นี่ฟิกเกอร์สวยจัด ไปเลยจ้า โอ้มีอาร์มครับสิ่งต่อไป เขาเยอะกว่านะดูทรงแหละ รับหน่อย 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 ไล่ไปดีเพื่อน รอสอนอยู่เนี่ย ถึกอยู่บ่โดนเลย โอ้ย ไปเห็นครับ ลากออกมาบ่คือกว่าบ่ โอ้มี skill หนึ่งนะ สวย เอ้ย มีคนหลง มานี่ดิ มันจะเข้าไปจะผมจะรอสอนนะ โอ้ มันสวนเลยอะ ใจเกินร้อยวะ โอ้โหยตีสวนไง หาเลือดแป๊บครับ ตายเกิดนะสิ่งสุดท้ายครับ มีโดนมีโดรนกล้าเล่นด้วยไงประเด็น ชุดเดียวครับไปหวัน อยู่ไสอ่ะ โอ้โหลวงได้ซะด้วย เอาไว้โอละกัน หวานเจี๊ยบ โอ้บ่ได้นิดเดียว สวย ผมต้องการเที่ยวมันยิ่งตอนเนี้ย โอ้โห หัวร้อนเลย ทีธรรมดาครับ โอ้ชีวิต ก็เกิดขาดประมาณเก้าร้อยครับ จิกดูได้นะครับ เทคนิคนี้นะ เพื่อขี้เกียจไล่ครับเล่นอยู่ อันเนี้ยเคลียร์ง่ายจังเลย โดนแค่ตูดๆเฉียวๆ ซับฟรีนี่ก็บ่รอดอีกครับ เล่นยากนะครับตัวคาตายเจอหมดละ
มนต์พาไปขายข้าวหลามแหน่
เอาของคือกว่าผมว่าไพ่เนี่ย
ไปขายข้าวหลามถิ้มปะ
เปิดเลยละกัน มันน่าจะรับเวฟกันเยอะนะ ขังเนี่ยผมไหนก็เกิดแล้วขังเนี่ย บอกเลยเซลฟิตขัง บ้า ชุดเดียวน่าจะตายนะมาลอดโดดทับเลยแหละกัน ฉันเวียเป็นนี่ก็แตกสิครับ เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย โลมแรงเลยครับพี่เจอกันหน่อย กิ่งมาไวโอ กิ่งมา จบเพอะโอ้ยตุย ประมาณนี้นะครับเซฟิตโซโล่แรงนะค่อนข้างจะเล่นยากครับไม่ค่อยมีคนเปิดให้เล่นมันเลยนะ ต้องโดดหาจังหวะเองครับ ดาวที่สามสิบหกครับ เอ็ม วี พี ขาสิบสี่ตายสาม แอซิดมาหกนะ โอ้โหเห็นเท่าแอซิดเยอะจัดเลยสิบหกเลย ใจดาเมจเยอะสุดดาเมจเล่นดีนะผมว่าถึงจะตายเยอะ มันล่วงดีด้วยแหละทางมันครับ ไปเลยครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมา solo rank ให้ดูอีกนะครับหากชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นะครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ